กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันอังคารที่ 31 พฤษภาคมนะครับ 2559 นะครับ วันนี้ผมเอาอุปกรณ์ประกอบฉากมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนได้นึกถึงอดีตซึ่ง Ai Channel เปิดตัวไปประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับ ด้วยสโลแกนที่บอกว่า ข้อมูลที่เป็นจริงจากพิธีกรที่จริงใจ Ai Channel ผมก็ดำเนินจัดรายการมาจนถึงวันนี้เนี่ย 30 กว่าคลิปแล้วนะครับ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งพบกับความอายุติธรรมที่กำลังถาโถมเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับ และวันนี้ก็จะมีข่าวดีมากๆนะครับ ก็คือเราเริ่มเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง พระหลายๆรูปเริ่มแสดงทัศนะ มีคนในวงการกฎหมายได้ออกมาให้ความคิดเห็น ซึ่งออกไปในทางที่ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของ DSI นะครับ ผมจะยกตัวอย่างพระมหาไพรวันนะครับ ท่านก็ได้ออกมาบอกว่า ถ้าหากหลวงพ่อธรรมชโยโดนข้อหารับของโจรในครั้งนี้นะครับ รับรองว่าวัดทุกวัดทั่วผืนแผ่นดินไทย จะไม่รอดจากข้อหานี้แน่นอน และลักษณะอย่างนี้ถือว่าเป็นการบอนไซพุทธศาสนา แล้วต่อไปพุทธศาสนาก็จะต้องหายไปจากผืนแผ่นดินไทย ตอนนี้หลายภาคส่วนในสังคมเริ่มตื่นเริ่มมองเห็น เริ่มเห็นโทษภัยของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับ และยังมีประชาชนหลายกลุ่มเริ่มทยอยกันออกมานะครับ ทั้งในประเทศต่างประเทศที่จะมาให้กำลังใจหลวงพ่อธรรมชโย ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าท้องฟ้าสีทองเริ่มผ่องอำไพนะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงแก๊งรับงานจับสึกพระทั้งหลายนะครับ ที่กำลังขมักเขม้นกำลังแบบตั้งอกตั้งใจที่จะทำงานให้สำเร็จตามใบสั่งเนี่ย ก็ขอให้ฉุกคิดนิดนึงว่าสังคมเริ่มจับได้ สังคมเริ่มมองเห็น ก็อยากจะให้ระมัดระวังในการขับเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตทั้งตัวเองและวงตระกูลนะครับ วันนี้ Ai Channel นำข่าวต่างๆที่มีในแต่ละวัน และมาสรุปมาวิเคราะห์ และจะฝากคำถามไปถึงพี่มโนเหมือนเดิมทุกวันนะครับ วันนี้ข่าวแรกนะครับ จะขอพูดเกี่ยวกับคุณเปลวสีเงินแห่ง ไทยโพสต์นะครับ หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ได้เขียนบทความตั้งแต่เมื่อวานที่ผมบอกแล้วว่าเรียกหลวงพ่อธรรมชโยว่าสมีโย แล้วในบทความเดียวกันนะครับ ตามในโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ได้อธิบายว่ากรุงรัตนโกสินทร์หรือเกาะรัตนโกสินทร์มีพื้นที่เท่าไหร่ วัดพระธรรมกายเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ จะโยงให้ดูประหนึ่งเสมือนว่าวัดพระธรรมกายทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าดูถ้อยทีที่เขียนเนี่ยออกไปในแนวนั้นนะครับ จริงๆแล้ววัดพระธรรมกายเนี่ย ก็เป็นของประเทศไทยเป็นของพุทธศาสนา จะมีเนื้อที่เท่าไหร่ ก็เป็นของคนไทยเป็นของชาวพุทธทั้งโลก ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะครับ คุณ Ploew Sringoen คุณ Ploew Sringoen เขียนบทความบอกว่า วัดพระธรรมกายที่ปทุมธานีเนี่ยมีเนื้อที่ 4,000 ไร่ครับผม ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผมอยู่วัดมา 10 ปี ก็รู้ว่าวัดพระธรรมกายมีพื้นที่แค่ 196 ไร่ บวกกับอีก 2,000 ไร่เนี่ยเป็นส่วนของมูลนิธิธรรมกาย แล้วก็เปิดเผยชัดเจน สามารถตรวจสอบได้จากสำนักงานที่ดิน เป็นสิ่งที่เป็นพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่คุณ Ploew Sringoen แห่งไทยโพสต์ ผมไม่แน่ใจว่าเอาข้อมูลมาจากไหน บอกว่ามี 4,000 ไร่ และถ้ารวมทุกสาขาทั่วโลกนี่จะมี 50,000 ไร่ครับ และทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายโดยรวมเนี่ยจะมีประมาณ 4.4 ล้านล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้งง ผมก็ให้แปลกใจกับทีท่าของคุณ Ploew Sringoen ว่าไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน อยากให้คุณ Ploew Sringoen เนี่ยเอาหลักฐานมายืนยันนะครับ ในฐานะสื่อที่มีคุณภาพสื่อที่มีจรรยาบรรณเนี่ยว่าเอาข้อมูลมายันให้กับพี่น้องได้ดูหน่อยว่า 4,000 ไร่และ 50,000 ไร่เนี่ยมีที่ไหนบ้างมียังไงช่วยแจกแจงหน่อยนะครับ อย่าเขียนอย่าพูดโดยซึ่งไม่มีหลักฐานอ้างอิง เพราะมันจะทำให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันลดลงไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์ได้ครับคุณ Ploew Sringoen และที่สำคัญนะครับ ต่อให้วัดพระธรรมกายหรือวัดทั่วไปจะมีเนื้อที่เท่าไหร่ ก็เป็นของส่วนรวม ก็เป็นของพุทธศาสนิกทุกคน เจ้าของโรงงานเหล้าเจ้าของโรงงานเบียร์ในประเทศไทยนะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ย เขาประกาศออกมาว่าเขาบางคนมีเนื้อที่มีเป็นเจ้าของที่ดินเป็นล้านไร่ เป็นแสนไร่ครับ คุณ Ploew Sringoen ครับ คนเหล่านั้นใช้พื้นที่เหล่านั้น เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อศาสนา ไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมทำไมคุณ Ploew Sringoen ไม่ไปเอาจำนวนที่ดินของบุคคลเหล่านั้นมาเปิดเผยทำไมต้องเลือกเฉพาะวัดพระธรรมกาย แล้วทำไมคนให้เข้าใจผิดเหมือนกับว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเหมือนกับจะไปแข่งบารมีกับ เกาะรัตนโกสินทร์อะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากให้คุณ Ploew Sringoen ออกมาชี้แจงความเป็นจริงให้กับพ่อแม่พี่น้องและคนอ่านบทความนี้ให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเกียรติของคุณ Ploew Sringoen ที่จะชี้แจงความเป็นจริง และอยากให้คุณ Ploew Sringoen เนี่ยเขียนบทความลักษณะนี้ทำนองนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ คนเขาจะได้รู้ว่าคุณ Ploew Sringoen เนี่ยคือบุคคลซึ่งเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ โดยดูผ่านบทความที่คุณ Ploew Sringoen เขียนนี่แหละครับ ยังไงขอความกรุณาให้ออกมาชี้แจงด้วยนะครับ คุณ Ploew Sringoen ครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องที่ ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าอยากให้ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายเนี่ยมีความเข้าใจว่า เรื่องที่กำลังทำอยู่นี้เป็นเรื่องกฎหมายอยากให้แยกแยะระหว่างกฎหมายกับความศรัทธาออกจากกันครับผมในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่งวัดพระธรรมกายเนี่ยก็เข้าใจนะครับท่านพลเอกไพบูลย์ครับแต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือในเมื่อสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์โดยท่านประธานได้ออกมาแถลงขอบคุณวัดพระธรรมกายที่ได้รวบรวมเงินของสานุศิษย์ไปเยียวยาให้กับสมาชิก และไม่ยินดีที่จะดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นและท่านก็ยืนยันว่าคุณธรรมนูญมาทำโดยพลการไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกสหกรณ์แล้วทีนี้ ตรงนี้มันยังไม่จบเหรอครับทำไมยังจะต้องให้ DSI ได้มาดำเนินคดีแล้วก็มีทีท่าดุดันไปขอเจ้าหน้าที่ตำรวจขอเฮลิคอปเตอร์ ที่จะมาจัดการกับหลวงพ่อธรรมชโยให้ได้เหมือนกับว่าเป็นภัยของประเทศไทยประนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านพลเอกไพบูลย์ก็ต้องเข้าใจลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วยนะครับว่าเขาเชื่อมั่นว่าหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยมีความบริสุทธิ์แน่นอนเพราะแต่ละคนเข้าวัดมาเป็น10 ปี 20 ปี 30 ปีย่อมรู้ว่าอะไรคือจริงอะไรคือไม่จริงนะครับท่านพลเอกไพบูลย์ครับก็ขอชี้แจงตามนี้นะครับส่วนคนต่อไปที่จะพูดถึงก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับมีคนฝากผมมาถามว่า จริงหรือไม่ครับที่คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของคุณหญิงจารุวรรณเมธกา ซึ่งเป็นผู้ต้องหาหรือปปช.ตัดสินหรือศาลตัดสินผมไม่แน่ใจว่าได้เอาเงินของราชการไปใช้ผิดประเภทในการไปดูงานที่เมืองนอกประมาณนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นที่ปรึกษาของคุณหญิงจารุวรรณเมธกาจริงหรือไม่ครับช่วยออกมาชี้แจงด้วยนะครับ ส่วนท่านต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือหลวงอาสุวิทย์อิสระของผมนะครับท่านขยันท่านขับเคลื่อนไม่เว้นนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางไปที่วัดชนะสงครามเพื่อไปยื่นหนังสือให้เจ้าอาวาสวัดชนะสงครามประมาณนี้นะครับได้ดำเนินการในการถอดยศของหลวงพ่อธรรมชโย ผมก็สงสัยว่าหลวงอาครับ ก่อนหน้านี้หลวงอาก็ไปเอาของที่ไม่เหมาะสมเนี่ยไปถวายให้สมเด็จช่วง นะครับ และก็ได้ดำเนินการในลักษณะที่ไม่ต้องการให้มีมหาเถรสมาคม แต่ตอนนี้ทำไมไปยื่นหนังสือให้เจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม เพื่อที่จะดำเนินการอย่างนี้ก็เท่ากับว่าต้องการให้มส.จัดการหลวงพ่อธรรมชโย ผมก็เลยสงสัยหลวงอาว่าตกลงหลวงอาจะให้มีมส.หรือจะไม่ให้มีหลวงอาช่วยชี้แจงอธิบายด้วยนะครับเพราะว่ามันงงๆนะครับ สำหรับคนต่อไปที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือนายแพทย์มโนหรือพี่มโนของผม สำหรับพี่มโนวันนี้นะครับ ผมจะไม่มีคำถาม แต่จะขอต่อว่าพี่มโนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะต่อว่าพี่มโนบอกว่าพี่ใจดำ ใจดำจริงๆ ทำไมใจดำครับพ่อแม่พี่น้อง พี่มโนเนี่ยไปออกรายการทีวีหลายรายการ และก็พูดยืนยันบอกว่าหลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยูงเนี่ยท่านมีวาระจิต ท่านสามารถล่วงรู้ความคิดจิตใจของเราได้ ขนาดพี่มโนอยู่เฉยๆหลายครั้งเนี่ยหลวงพ่อหรือคุณยายก็สามารถอ่านใจพี่มโนได้ และพี่มโนยังพูดต่ออีกว่า ส่วนใหญ่ของคนวัดพระธรรมกายเนี่ยประมาณ 99% เป็นคนดี ผมจึงต่อว่าพี่มโนบอกว่าพี่ใจดำ ทำไมพี่ไม่เอาข้อมูลตรงนี้ให้กับทาง DSI ให้กับหลวงอาสุวิทย์อิสระ ให้กับคุณไพบูลย์นิติตะวัน ให้กับท่านไพบูลย์คุ้มฉายาล่ะครับ เพื่อให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยได้รู้ความเป็นจริง เพราะถ้าท่านเหล่านั้นรู้ความเป็นจริงเนี่ย การดำเนินการต่อหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งมีวาระจิตก็แสดงว่าท่านจะต้องเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านจะต้องเป็นพระผู้สำเร็จ การดำเนินการก็จะต้องมาด้วยความนอบน้อม มาด้วยการให้เกียรติ มาด้วยความให้ความเคารพ ไม่ใช่มีทีท่าอย่างที่เป็นอยู่ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นพี่มโนไม่บอกความจริงเหล่านี้ให้หมด ทำให้ท่านเหล่านั้นเข้าใจผิด ก็เหมือนสุภาษิตที่บอกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลไงครับพี่มโน พี่เป็นบัณฑิต ทำไมพี่ไม่แนะนำสิ่งที่ดีให้ครบถ้วนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้น ทุกอย่างมันจะได้มีทางออกที่สวยงามและไม่กระทบกระทั่ง กระทบกระเทือนจิตใจของคนทั้งประเทศเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมจึงต่อว่าบอกว่าพี่น่ะใจดำครับพี่มโน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ